สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้เป็นทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราลงคลิปทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ลงห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ลงห้าโมงเช้านะครับผมโอเคนะครับผมแต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษวันอาทิตย์เราลง ห้าโมงเย็นด้วยนะครับคลิปนี้เป็นวันพิเศษนะครับผมโอเค นะครับผมสำหรับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดติดตามนิดนึงนะครับเป้าหมายของผมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe ก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนำว่าให้ใช้ซิมสำรองซิมสองหรือซิมที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยมาสมัครนะครับผมสองนะครับผมก็คือใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรก ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน แปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมนะครับสิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็ตัวที่ห้านะครับดอกจัน แปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองสองสามสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้โทรฟรียี่สิบนาทีทุกเครือข่ายนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสองสามสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้โทรฟรียี่สิบนาทีทุกเครือข่ายใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวที่หกนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผม สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ตัวที่ เจ็ด นะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ หนึ่ง กิก ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้ หนึ่ง กิก ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามผมให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe ก่อน สิ้นเดือนกันยายนนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า นะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวยกเลิกนะครับ สำหรับดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า เนี่ย ก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ โดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้กดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม